สวยสายประหยัดควรดูคลิปนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็มาพบกับปอที่ช่อง porstory จ้าก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้ปอจะมารีวิวครีมนวดผมนะคะที่ช่วยในเรื่องของผมสวยผมนุ่มสลวยทำให้ผมดูมีน้ำหนักมีชีวิตชีวานะคะจะบอกว่าชอบมากๆตัวนี้บอกเลยว่าทุกคนต้องมีนะอันนี้คือแนะนำมากๆๆๆๆๆเนื่องด้วยจากว่าปอเป็นคนที่ผมเส้นใหญ่ผมหนาแล้วก็เวลาที่ไม่ได้สระผมนะคะผมค่อนข้างที่จะพันกันด้วยความที่ผมอะยาวด้วยแหละพอเวลาที่มันเหนียวหรือไม่ได้สระมาเป็นเวลา สามสี่ วันอะผมมันก็จะเริ่มพันกันแล้วผมก็จะร่วงแล้วและหนังศีรษะก็จะรู้สึกว่ามันแบบเออสกปรกแต่ด้วยความที่ปอเป็นคนที่ชอบสมุนไพรค่อนข้างที่จะหาครีมนวดผมยากอยู่เหมือนกันนะคะเล่าความเป็นมาก่อนวันนั้นปอก็เลยเออได้ไปไปที่ไหนวะ
วันนั้นไปไหนวะ
ได้ไปห้างแห่งหนึ่งก็เลยไปเดินหาครีมนวดผมยาสระผมอะไรประมาณนี้แหละแล้วก็หาในโซนเกี่ยวกับพวกของสมุนไพรก็เลยไปเจอครีมนวดผมตัวหนึ่งจะบอกว่าเป็นครีมนวดผมเป็นแบรนด์สมัยก่อนอะปอไม่คิดว่าเออเขาจะทำแบบว่าแพ็กเกจใหม่ออกมาได้ดูดีเห็นว่ามันมีดอกอัญชันเนาะแล้วอาจจะทำให้ผมของเราอ่ะมันดกดำแล้วก็เงางามได้ก็เลยซื้อมาจ้ากลับจากห้างซื้อมาก็คือใช้เลยครั้งแรกก็ใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจมากทุกคนแต่ก็ยังแบบเฮ้ยมันแค่ครั้งแรกเราอาจจะมโนไปเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีการใช้ครั้งที่สองครั้งที่สามเกิดขึ้นแล้วก็ปรากฏว่าเฮ้ยมันดีมากทุกคนอยากจะเอามาแนะนำให้เพื่อนๆเปิดตัวเลยละกันท่าแดนนี่เลยทุกคน แฟซ่า Nature Clean and Care Black and Shine Conditioner สูตรผมดกดำเงางามนะคะตัวนี้เอาจริงเห็นแค่ช่วงนี้เอออยากซื้อเพราะว่ามันเป็นดอกอัญชันไม่ได้ดูเลยว่ามันเป็นยี่ห้ออะไรพอมาใช้แล้วมันดีก็เลยมีการพลิกอ่านมากขึ้นทุกคนก็เลยมารู้ว่ามันเป็นยี่ห้อแฟซ่าซึ่งเป็นยี่ห้อสมัยก่อนนะแต่ก่อนปอไม่แน่ใจว่าเขาใช้ตัวหนังสือเป็นภาษาไทยหรือเปล่าไม่แน่ใจเราก็ไม่ได้ไม่ได้สังเกตไงว่ามันเป็นยี่ห้อแฟซ่า ก็เห็นแค่ภาพลักษณ์ตรงนี้ แล้วก็เลยซื้อ Silky Serum นะคะ ก็จะทำให้ผมเนียน Japan Technology นะคะ ตัวนี้เขาเป็นสูตรผมดกดำเงางาม ด้วยความที่ปอเป็นคนผมดำ และปอต้องการความเงางามของผม เราก็อยากให้ผมเราอ่ะมันตรงเงาสวย เพื่อที่แบบว่าเวลาเป่าผมไดผมแล้วก็คือแบบอย่างนี้เลยอ่ะ นี่คือไม่ได้ทำอะไรนะคะ ทุกคนแค่ปอสระผม แล้วก็เป่าผมนะคะ แล้วก็ได้ออกมาแบบนี้เลย แต่ถ้าเพื่อนอยากจะให้ตรงมากกว่านี้ก็แนะนำให้อาจจะรีดผมนิดหน่อย ถ้าคนที่ชอบแบบตรงมากๆนะ แต่สำหรับปอคือแบบเนี้ยปอก็ออกจากบ้านได้แล้วอะนี่นะคะ ด้านหลังเขาก็จะบอกว่าเป็น Nature Clean and Care สองพลังดูแลเส้นผมและหนังศีรษะ วิทยาการจากญี่ปุ่น ผสาน Silky Serum และสารสกัดธรรมชาติให้ผมดูหนานุ่ม ผิวสลวย ปลายไม่แข็ง แม้ไม่ได้สระทุกวัน จริงๆมากๆ ผมแบบมันนุ่มลื่นสวย มันมันมันโอเคอะจะบอกว่ายังไงคือมันดีจริงๆบางยี่ห้อแม้จะมีเคราตินอะแต่พอเวลาที่เราล้างผมออกมาแล้วเราไดมันก็ยังมีความแบบแห้งๆสักๆนิดๆ
นวดอะ
คือผมมันไม่ได้แบบว่านุ่มสลวยเลยอะบอกว่าไงแต่ไอตัวเนี้ยคือสมมติว่าเราสระผมพอลงครีมนวดไปปุ๊บคือมันนิ่มตั้งแต่ตอนเราใช้เลยเว้ยคือใช้ครีมนวดลงไปตรงไหนอะตรงนั้นก็คือนิ่มทิ้งตัวมีน้ำหนักแล้วก็ผมไม่พันกัน หนังศีรษะรู้สึกว่าสะอาด ส่วนเรื่องของราคาน่ะปอจำไม่ได้จริงๆร้อยกว่าบาทหรือยังไงอ่ะปอไม่แน่ใจทุกคน เออประจำราคาไม่ได้จริงๆ เพราะอย่างที่บอกอ่ะไม่ได้ตั้งใจจะซื้อ ก็เห็นว่ามันมีอัญชัน ก็เลยซื้อมา ไม่ได้จำราคาว่าราคาเท่าไหร่ ตัวแพ็กเกจของเขามันก็จะเป็นแบบขวดพลาสติกอย่างเงี้ย ข้อดีของการเป็นที่เป็นแบบนิ่มๆแบบเนี้ย คือเวลาใช้อ่ะมันบีบง่าย ต้องนึกถึงความเป็นจริงว่าเวลาที่เราอยู่ในห้องน้ำอ่ะ แล้วมือผู้หญิงบางทีมันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรเงี้ย เนี่ยจับแค่เนี้ยแล้วก็บีบออกมาใช้อ่ะ คือง่ายสะดวก แล้วก็หัวเขาก็จะเป็นแบบเนี้ย เป็นเนื้อผลิตภัณฑ์จะเป็นสีม่วงๆดำๆ ค่อนข้างที่จะข้นๆอ่ะ เป็นเหมือนนมข้นอ่ะ ทุกคนไปลอง ปอไม่ได้แบบว่ามีการจ้างรีวิวอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ อันนี้คือแบบจากใจเลยทุกคน เพราะเพื่อนๆก็จะรู้อยู่แล้วว่าอันไหนที่ปอใช้แล้วดีนี่คือปอก็อยากให้คนที่ติดตามปอนะคะ ได้ลองใช้ดู แต่ต้องบอกก่อนว่าลักษณะเส้นผมปออ่ะมันเป็นผมที่เส้นใหญ่ ผมเส้นใหญ่ยังใช้ดีขนาดนี้เลยอะถ้าผมเส้นเล็กมันน่าจะดีกว่านี้ปะเออ ก็ต้องไปลองใช้กันดูนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ของปอนะคะ ก็เป็นคลิปแบบสั้นๆมาบอกเล่าถึงผลิตภัณฑ์ที่ใช้แล้วดีใช้แล้วชอบนะคะ ก็เลยอยากจะมาแนะนำแค่นั้นเอง ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะจ๊ะ คลิปนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย